ไม่มันทั <t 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 ้งไม่ทั้งไม่ไม่มันก็เปเลอรทุกอย่างแต่จะได้ดับล้างช่วยกันไปดับล้างช่วยกันไปแต่ใช่มันจะใช่จิตมันก็มีแต่มโนกรรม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 ไม่สิบ้าอะไรลกทุกอย่างเลยทุกอย่างทุกอย่าง อย่ามัวแต่ใช้จิตลูกสิ่งที่ไม่ใช่จิตสิจับล้างลูกใหม่สิมันมันไม่ต้องแปลอีกมันไม่ต้องมีคำแปลดูก็ใหม่สิใหม่เป็นทั้งใหม่ทั้งไม่ไหม่ไม่ต้องไปแปลแบบไหนอีก จะได้ดับล้างไปดับล้างไปว่างล้างไปัก็ติดตัวแปรนั่นแหละ ติตัวตงแต่งนั่นแหละตีความให้ความหมายมันก็เป็นสังสวะแห่งทิถยไปเรื่อยเกิดดับไปเรื่อยเลยสิ่งที่ไม่เกิดไม่ดับสิก็ไหมสิไหมมันทางไหมั้าไม่ไหมลูกไม่ใช่การค่อยเกิดคอยดับแล้วมันจะกลายเป็นดับล้างไปเองว่างล้างไปเอง มัวแต่ไปตีความมัวแต่ไปให้ความหมายอยู่มันก็เกิดดับไปเรืเอ่อยเป็นสังภาวะเกิดเกิดดับอะไรของจิตนั่นแหละมโนกรรมจะมโนมโนทมหรือมโนอะไรก็กรรมนั่นแหละลูก จะได้ดับล้างไปด้วยกันทุกอย่างไม่เหมือนกันไม่มันทางไม่ทั้งไม่ไม่ไม่เหมือนกันก็ดับล้างเหมือนกันหมดหมดความแตกต่างเองหมดความแตกต่างเองสล้านไปเองตะเขียนเองส่ดนกระเดินเอง ี่มันลําบากอยู่ก็เพราะมัวแต่จิตแบบนั้นจิตแบบนี้อยู่นั่นแหละมันก็ลําบากสิแตกต่างกันในตัวมันเองเหลื่อมล้ำกันในตัวมันเองอยู่ตลอดมัวแต่จิตแบบนั้นแบบนี้ก็ลาบากสิไม่ไปเลยสิไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปเลยสิ มันจะหมดความเหลื่อมล้ำหมดความแตกต่างกันในจิตในใจไปเองจิตที่มันไม่ใช่ต้องจิตนี่ยละดับร้างว่างร้างไม่ใช่การถอยแพร่การถอยแพร่มันก็ไม่ต่างอะไรกับแพร่เชื้อรคขนรลก ดาบล่างว่างล้ามันไม่ใช่การเผยแพร่ไปไหนก็ไปจบให้ไปไหนก็ไปจบช่วยเลยจบช่วยเลยจบตัวจบช่วยเลยยุติตัวยุติช่วยเลยไม่ใช่การเผยแพร่การเผยแพร่มันต้องมีมันต้องเป็นมันคือการมีมันคือการเป็นมันยังมีมันยังเป็นอยู่ที่การเผยแพร่ การดับล้างว่างล้างเนี่ยมันไม่ใช่การสัย <ขอ S 2> แพท่มันไม่เจ็ดว่าเป็นอะไร ในใดก็ตามที่มันไม่ตรงต่อเนื้อหาของการจบตัวจบช่วยกันมาจะกี่ยุคกี่สมัยของพุทธสาวกทั้งหลายของอดบารสกของบาริกาของบอริษัทก็ตามทีทั้งหมดทั้งสิ้นที่มันไม่ได้ตรงต่อจบตัวจบช่วยกันยุติโดยยุติช่วยกัน จังเป็นการสร้างการเกิดการดับอยู่ยังวนเวียนอยู่ในทิติในปัญญาในสมาธิในสติยังวนเวียนอยู่กับการอุบโลกทำทำมสโลยังวนเวียนอยู่กับทาสมุติสมุิในทำเป็นเกิดสังวัรในภูมิจิตภูมิธรรมอามาทั้งหมดทุกสิ่งนะทุกสิ่งอย่างลกโอโหสี่ จะเผยแร่อะไรไหนก็ไปจบช่วยไปไหนก็ไปตัดรูปช่วยไปจบไปจบแลวยเจ็ไปเผยแร่มีขึ้นมามันก็เป็นสังสวัสดิ์ทันทีนิพานเนี่ยไม่มีนะทั้งมีทั้งไม่มี ก็ไม่ไปพร้อมกับดูรู้เห็นนี่แหละไม่มันทั้งไม่ถ้าไม่ไม่ไปด้วยกันก็พร้อมดูพร้อมรู้พร้อมเห็นไปด้วยกันนี่แหละเออเรียกว่าดับล้างไปด้วยกันเลยดับล้างช่วยไปด้วยกันเลยมันไม่ใช่การคอยเกิดคอยดับมันไม่ใช่การคอยเริ่มคอยจบมันไม่ใช่การคอยติดแล้วว่าคอยหลุดอะไรมันก็ใหม่สิ ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่เนี่ยมันก็ไม่ใช่การคอยติดคอยหลุดให้อยู่แล้วไงลูกมันไม่ใช่การคอยติดคอยหลุดให้อยู่แล้วไม่ทั้งไม่ทั้งไม่ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ใช้เนื้อหาเนี่ยจบช่วยทำสมาธิเรื่อยๆจบช่วยไปเรื่อยๆ่ตรงนี้อะไรุุกจุดไหนจุด้ โอเคโอเคเรื่องของการเป็นพุทธันดอนก็แค่นี้เองใช่ไหมแค่นี้เองก็จบช่วยไปเรื่อยๆทุกวันเวลาคือพุทธันดอนอยู่แล้วในวันเวลานั่นเองทุกวันเวลามันคือความเป็นพุทธันดอนตลอดเวลานั่นแหละ เป็นแต่ว่าที่มันไม่ตัดสรุปมันจะแบ่งไปแยกกันเองอย่างนั้นอย่างนี้อะไรแบนีเป็นเนื้อหาตัดสรุปแล้วเนี่ยมันก็ทุกวันเวลามันคือเนื้อหาพุทธันดรอยู่แล้วตลอดเวลาก็ตัดรล้วก็ตั้วก็ตัดสรุปก็ใช้สรุปล้อหาตัดสรุปสรุปล้างรื่อยวกรุะรัตนตัดก็มาจากไม่มีทั้งมีทั้งไม่มีเหมือนกัน มันตัิตามาวิงติดคุก้อใช่ดังนั้นที่เอาไปยึดเนี่ยที่ไปยึดคุณรัตนาไตที่ไปยึดคุณรัตนาไตเนี่ยมันทําให้เกิดการมีขึ้นเนี่ยเพราะการเข้าไปยึดคุณรัตนาไตคุณรัตนาไตนี่ก็มาจากไม่มีทั้งมีทั้งไม่มีเหม ah. ือนกันมาจากไม่ย uh. ึดทั mm ้ง hmm. ยึดทั้งไม่ยึดเหมือนกันเนี่ยแต่เพราะสัพสัเข้าไปยึดในคุณพระรัตนาไตมันจึงเกิดการมีคุณรัตนาไตรัตนรัตนาไตแบบมีขึ้นมาไอ้มีเนี่ยมันแบบสัพสัดก็แล้วเท่เกี่ยวจุ้งซิง อืมคุณรัตนไตยทั้งหมดเนี่ยมันมาจากไม่ยึดทั้งยึดทั้งไม่ยึดมาจากไม่มีทั้งมีทั้งไม่มียิงการมาเป็นคุณรัตนไตยที่แท้จริงแต่ว่าสรัพสัตยึดคุณรัตนนตยมัน็เลยคุณรัตนไตยแบบมีมันเกิดแบบมีขึ้นสําหรับสรัพสัตแต่นั้นจงใช้เนื้อหาตัดสรุปล้างเรื่อยๆสิ่งที่มันจากไม่มีทั้งมีทั้งไม่มี จากไม่ยึดมันทางยึดทั้งไม่ยึดถึงกัิ้งกังงจากไม่มันทางไม่ทั้งไม่ไม่ตข้คงกับคงกัดไม่ใช่คุณรัตนตายแบบมีแบบเป็นอย่างที่สัพสัตคิดกันขึ้นนด้อุปทานหนึ่งความยึดติดไออย่างนั้นล่ะมันก็ยังกลายเป็นทุกข์กิริยาอยู่เพราะยึดติดอ่ะก็วนเวียนสร้างเปลือกสร้างกระพี้ขึ้น ทั้งทั้งที่มาจากไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มีเองมาจากไม่ยึดแม้กระทั่งตัวไม่ยึดเองแต่เมื่อสัพสัรเช้คความยึดติดตักคุณรัตน์นายมันก็กลายเป็นเปลือกกระพี้ขึ้นมาทันทีกลายเป็นมีห่อหุ้มสิ่งที่ไม่มีกลายเป็นมีครอบงานสิ่งที่ไม่มี่ากเลนงค มันเกิดขึ้นจากความยึดติดของสรรพสัตว์ท่านเลยแต่ยึดในสิ่งที่ไม่ยึดที่จิงมัในมันก็เลยเกิดการมีขึ้นมาเพราะยึดนั้นนัคนัว่ามีนั่นก็คือมีทุกในตัวมีนั่นเองมีภาระในตัวมีนั่นเองมีภาระในตัวมีนั่นเองมีทุกขในตัวมีนั่นเองแต่นั่นก็เนื้อหาตัดสรุปสรุปดีๆีก็ไหม่สิ ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ทุกอย่างทุกอย่างด้วย สิ่งที่อุปัติุขึ้นแล้วก็แล้วแล้วไปอุปโลกมันไม่เคยเอาใครสิ่งที่อุปโลกนั่นน่ะถูกอุปโลกขึ้นแล้วมันไม่มันไม่เคยเอาผู้อุบโลกสิ่งที่อุปโลกขึ้นมันไม่เคยเอาผู้อุปโลกสิ่งที่สมมติขึ้นมันก็ไม่เคยเอาผู้สมมติแต่นั่นไอ้ผู้สมมติผู้อุปโลกนี่แหละมันต้องล้างตัวผู้นั่นเองสลายตัวผู้นั่นเอง มันไม่ใช่การเอาอยู่แล้วในตัวมันเองทุกอย่าง <c oughs> โอเคเนาะแต่นั้นไม่ต้องทำอย่างไรแต่ทำกลางไปแบบไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเหมือนเดิมใช่ ทำการไปแบบไม่มันทั้งไม่ทำไมไม่เหมือนเดิมทุกอุปโลกทุกสมมติทำการสมมติทำการเบลอกไปแบบไม่ยึดมันทั้งยึดทั้งไม่ยึดเหมือนเดิมไปแบบไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเหมือนเดิมไปแบบไม่มันทั้งไม่ทำไมไม่เหมือนเดิมในส่วนที่เราได้เคยมีการดำนิในการในการสมข้อ เออคุูกะนา่าใปเราต้องทำอะไรอกฉาบส<อ>งงคาะ์แล้วแล้วไป สงเคราะห์แล้วแล้วไปสงเคราะห์ในคุณรัตน์ใจหรือสงเคราะห์แล้วแล้วไปคุณจะสงเคราะห์กับสิ่งที่มันไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มีเองมันคืออะไรที่คุณสงเคราะห์กันทั้งวันนี้คุณไม่ได้สงเคราะห์คุณรัตน์ใจคุณสงเคราะห์คุณเองคุณสงเคราะห์กันเองคุณสงเคราะห์กันเองคุณสงเคราะห์กันเองในหมู่พุทธบริษัทคุณสงเคราะห์กันเองในหมู่สปสทั้งหลายคุณไม่ได้สงเคราะห์คุณรัตน์ใจ คนลัตระน้าตายเนี่ยจากไม่มีทั้งมีทั้งไม่มีจากไม่ยึดทั้งยึดทั้งไม่ยึดมันไม่อยู่ในฐานะที่จะได้รับการสงเคราะห์จากอะไรเลยเหมือนก็ว่างเนี่ยมันไม่อยู่ในฐานะจะได้รับการสงเคราะห์จากอะไรมันไม่อยู่ในฐานะจะได้รับการสงเคราะห์จากอะไรแต่ได้คุณสงเคราะห์ที่คุณเรียกว่าสงเคราะห์วัดบาศาสนาเนี่ย คุณต้องเคาะคุณรัตนาตายอะไรของคุณก็ตามทีเนี่ยคุณกาลังสองเคาะกันเองคุณสองเคาะกันเองในหมู่พุทธบริษัทคุณสองเคาะกันเองในหมู่ของนักบวชคุณสองเคาะกันเองในในหมู่ของวัดวาศาสนาที่คุณอุบล่มกันขึ้นแต่คุณรัตนาตายเนี่ยมาจาก ไม่ยึดทั้งยึดทั้งไม่ยึดมาจากไม่มีทั้งมีทั้งไม่มีไม่อยู่ในฐานะที่จะต้องได้รับการส่งเคราะจากอะไรหลือดังนั้นที่เป็นอยู่ทุกวันเนี่ยมันไม่ใช่การส่งเคาะศาสนาแต่คุณกําลังส่งเคาะตัวเองคุณกําลังสร้างกรรมให้กับตัวเองกําลังส่งเคาะตัวเองด้วยกรรมนั้นกรรมกุศลก็ตามกรรมดีก็ตามคุณก็กําลังส่งเคาะ ตัวเองความเป็นจริงเป็นเช่นนั้นนิพานไม่อยู่ในทาน่าจะได้รับการสองข้อจากอะไร แต่นั ke, there, ้น well, ที so the dairy, the Arizona, the o, animal, ่เป็นอยู่ทุกวันนี้มันคือการส่งข้อตัวเองแล้วก็ส่งข้อกันเองของทุกหมู่ทุกเหล่าทุกชั้นทุกบมญแต่นั้นจะให้ตองตัวเนื้อหาคุณลัตนะตายคุณก็ต้องทิ้งไม่กระทั่งตัวทิ้งเองไม่เอาไม่กระทั่งตัวไม่เอาเองไม่ยึดแม้กระทั่งตัวไม่ยึดเองมันไม่ใช่รูปแบบของพฤติกรรมมันไม่ใช่รูปแบบของพฤติกรรม คุณต้องคุณก็ต้องไหมมันทั้งไหมทั้งไม่ไหมไปด้วยกันทุกอย่างซึ่งมันไม่ใช่รูปแบบของพฤติกรรมมันไม่ใช่กรรมนั่นแหละคุณริงจะตรงต่อเนื้อหาคุณรัตนนาตายจริงๆแต่คุณรัตนนาตายแบบมีหรือแบบไม่มีคุณรัตนนาตายจริงๆเนี่ยมาจากไม่มีทั้งมีทั้งไม่มีมาจากไม่ยึดทั้งยึดทั้งไม่ยึด นี่คุณจะรัตนาตายแบบยึดหรือแบบไม่ยึดอนุตัมบาลเกี่ยวติ้ะับถ้าแบบยึดมันก็เป็นรูปแบบของกรรมของคุณรัตนาตายถ้าแบบไม่ยึดมันทั้งยึดทั้งไม่ยึดคุณก็เป็นเนื้อหาของคุณรัตนาตายเรียบร้อยไปแล้วคุณเป็นเนื้อหาเดียวกับคุณรัตนาตายเรียบร้อยไปแล้วแต่ถ้าแบบยึดคุณก็ยังเป็นคนส่วนของคุณลัตตนาตาย จานั้นคุณจะรัตนนาตายแบบยึดหรือแบบไม่ยึดถ้าแบบไม่ยึดมันทั้งยึดทั้งไม่ยึดคุณก็เป็นเนื้อหาเดียวคุณรัตนนาตายไปเรียบร้อยแล้วแต่ถ้าแบบยึดคุณยังเป็นคนละส่วนกับคุณรัตนนาตายอยู่เลยคุณใช้ความยึดติดกับสิ่งที่ไม่ยึดติดมันก็คนละส่วนเลยนะตอนนี้ต่อได้อ เป็นไหนล่ะองนี้คือเป็นองค์ที่สังวัดที่นี่โอเคเไหลาใช้กรรมสร้างใช้วิบากสร้างแล้วแล้วไปเต้องใช้จุดท่องโดยต้องถามว่าองค์นี้ปัจจุบันอยู่ที่ไหนค่ะปัจจุบันก็อยู่ในสังกัปปะนี่แหละเห็ยนต่ายมันได้กับช่องลึกเก้าวันเวียนอยู่แถวนี้หะ bún kê ở thế ไหน phụ phan thế chỗ nào chỗ nào thì ở chỗ nào. một, cái một cái Giống nhau hết tất cả mọi người. ที่เป็นคุณรลตนะตายมาได้เนี่ยก็เพราะมาจากไม่ยึดทั้งยึดทั้งไม่ยึดนี่แต่ถ้าอยู่ในระหว่างของการยึดไม่ยึดยึดไม่ยึดอยู่ก็ยังทุรักทุเลอยู่ยังทุกข์กิริยาอยู่ยังลําบากอยู่ยึดไม่ยึดยึดไม่ยึดก็ยังทุรักทุเลอยู่ลำอนกยังเป็นภาวะตัณหาปฏิบัติยังเป็นภาวะตัณหาปฏิบัติ

นั่นแหละคุณจึงจะเป็นเนื้อหาเดียวคุณรัตนาไตชนิดไม่ยึดทั้งยึดทั้งไม่ยึดชนิดทั้งยึดทั้งไม่ยึดมันไม่มีคุณรัตนนาไตชนิดยึดติดมันไม่มีมันมีแต่สรรพสัตว์้าไปยึดคุณรัตนาไตสรพสัตว์เป็นผู้สร้างคุณรัตนาไตแบบสรพสัตว์ขึ้นเองสังสวัสดิ์เป็นผู้สร้างคุณรัตนนายแบบสังสวัสดิ์ขึ้นเอง แบบนั้นแบบนี้แบบนี้แบบนั้นคุรัตนไตายไม่มีแบบไม่มีแบบไม่มีแบบจากม่ยึดทั้งยึดทัมยึดมันไม่มีแบบมันไม่มีแบบแต่ถ้าคุรัตนตายแบบสถาปนบไมู่ดสร้างนีมันมีแบบต้องแบบนั้นต้องแบบนี้ต้องแบบนี้กายแบบรัิกมีันมีแบบนีแีแบบัีับมมีแบบแบบันแบบนี้ีม แบบมหายานเค้าเกี่ยวได้เถอแบบหินยานเค้าเกี่ยวเตี่ยวเถือะแบบหายานเค้าเกี่ยวไอ้อะเถอะอะไรมันมีแบบนกต่อแบบที่สรรพสัตว์สร้างขึ้นเค้าเกี่ยวมาทจุนสิงห์ก็คืลัทธไตมันไม่มีแบบถ้ามันจากไม่มีทั้งมีทั้งไม่มีนี้ตรงตอกแล้วแล้วไปกราบแล้วแล้วไปไหว้แล้วแล้วไปบูชาแล้วแล้วไปเลยไ่ดอยกว่าลงรอยไปหวังเสวดี นั่นก็เรื้อหาตัดสรุปสรุปไปเลยสิลูกตัไใหม่มันทั้งไหม่ทั้งไม่ไหม่เหมือนกันเลยทุกอย่างมันก็ไม่หลงเกิดหลงดับไปเองไม่หลงติดหลงหลุดไปเองไม่หลงแบกหลงวางไปเองไม่หลงคอยละไม่ละไปเองไม่หลงคอยยึดไม่ยึดไปเองเองไม่มันทั้งไหม่ทั้งไม่ไหม่ แล้วมันจะเลิาหลงยึดหลงไม่ยึดไปเองแล้วก็มันก็จะไม่โมแต่แบบนี้แบบนั้นไปเองจะเล่าเป็นทุกขกิริยาก็โมแต่แบบนั้นแบบนี้มันก็เป็นทุกขกิริยาเอ่อมันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปได้วยกันนั่นแหละลูกไม่นอกนะแบบแเิึง